ประตูสู่หลวงพระบาง ยางพาราชั้นเลิศ แหล่งกำเนิดน้ำตกอุ่น หวานละมุนน้ำอ้อยสบบง สูงส่งถิ่นพระธาตุ ตลาดชายแดนไทยลาว ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพะเยา สกรระดับอำเภอภูซาง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสิบแปด หมู่ เก้า ถนนสบบงบ้านฮวก ตำบลเชียงแรง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา เป็นอาคารสองชั้น เป็นที่ทำการของห้องสมุดประชาชนอำเภอภูซาง และสกรระดับอำเภอภูซาง ภายใต้การบริหารงานโดย นางเหมือนฝันยองเพชร ครูชำนาญการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอภูซาง สืบสานวัฒนธรรมนำเทคโนโลยีตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ประชาชนอำเภอภูซางได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ มีความสุข สืบสานวัฒนธรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผสมผสานเทคโนโลยีที่ทันสมัย พร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต เทคโนโลยีเด่น เน้นวัฒนธรรมตามวิถีพอเพียง บุคคลแห่งการเรียนรู้ มีวิถีพอเพียง สืบสานวัฒนธรรม สกรระดับอำเภอภูซาง มีบุคลากรทั้งหมดจำนวน สิบหก คน ประกอบด้วย ข้าราชการครู สอง คน ครูอาสาสมัคร สาม คน ครูกศนตำบล เจ็ด คน ครูผู้สอนคนพิการ หนึ่ง คน บรรณารักษ์ หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล หนึ่ง คน และพนักงานบริการ หนึ่ง คน สกรระดับอำเภอภูซาง มีเขตพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมด ห้า ตำบล ได้แก่ สกรระดับตำบลภูซาง สกรระดับตำบลทุ่งกล้วย สกรระดับตำบลป่าสัก สกรระดับตำบลเชียงแรง และสกรระดับตำบลสบบง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูซาง ขอนำเสนอผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า ด้าน การดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูซาง ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ตามแนวทางขับเคลื่อนกิจกรรมห้องเรียนสีขาวประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน ห้า ห้อง มีการประเมินผลการดำเนินงานตามเกณฑ์ห้องเรียนสีขาวเป็นประจำทุกเดือน ผลการประเมินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีห้องเรียนผ่านการประเมินในระดับดีเด่นจำนวน ห้า ห้อง คิดเป็นร้อยละร้อย สถานศึกษาจัดประกาศและมอบรางวัลเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น สกรระดับอำเภอภูซางจัดทำประกาศและมอบเกียรติบัตรให้กับห้องเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับดีเด่นจำนวน เจ็ด ครั้ง ดังนี้ หนึ่ง ประจำเดือนเมษายนได้แก่ สกรระดับตำบลป่าสัก และสกรระดับตำบลสบบง สอง ประจำเดือนพฤษภาคมได้แก่ สกรระดับตำบลทุ่งกล้วย และสกรระดับตำบลภูซาง สาม เดือนมิถุนายนได้แก่ สกรระดับตำบลสบบง และสกรระดับตำบลเชียงแรง สี่ เดือนกรกฎาคม ได้แก่ สกรระดับตำบลทุ่งกล้วย และสกรระดับตำบลป่าสัก ห้า เดือนสิงหาคม ได้แก่ สกรระดับตำบลป่าสัก และสกรระดับตำบลภูซาง เดือนกันยายน ได้แก่ สกรระดับตำบลทุ่งกล้วย และสกรระดับตำบลเชียงแรง เดือนตุลาคม ได้แก่ สกรระดับตำบลทุ่งกล้วย และสกรระดับตำบลป่าสัก สถานศึกษามีการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ โดยสกรระดับอำเภอภูซางได้ดำเนินการดังนี้กำหนดนโยบายสถานศึกษาในการขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการบริหารจัดการในสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด มีมาตรการจัดสภาพแวดล้อมทั้งภายนอกและภายในสถานศึกษา ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการนำความรู้และกิจกรรมสอดแทรกในการเรียนการสอนรายวิชาที่เกี่ยวข้อง และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ให้นักศึกษามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนห้องเรียนสีขาว โดยมีการบันทึกการปฏิบัติงานของนักศึกษาที่เป็นคณะกรรมการแต่ละฝ่ายประกอบด้วย ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม มีระบบช่วยเหลือผู้เรียนในช่องทางที่หลากหลาย เช่น แอปพลิเคชัน Smart ภูซาง จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ประจำศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบล และคลินิกเสมารักษ์ออนไลน์นอกจากนี้ สกรระดับอำเภอภูซางยังจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่ออนาจารลามก การพนัน การทะเลาะวิวาท ได้แก่ กิจกรรม To be number one โครงการพัฒนาผู้เรียนเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษาและห่างไกลยาเสพติด โครงการพัฒนาผู้เรียนส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม สร้างภูมิคุ้มกันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมการทอดผ้าป่าสมทบทุนกองทุนแม่ของแผ่นดิน และกองทุนหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยกองทุนแม่ของแผ่นดิน กิจกรรมสื่อประชาสัมพันธ์ การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด กิจกรรมร่วมรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และกิจกรรมการแข่งขันกีฬาสีสัมพันธ์เป็นต้นด้านที่สอง มาตรการด้านการค้นหา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูซาง มีข้อมูลนักศึกษารายบุคคลประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แยกตามภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน เจ็ดร้อยสามสิบห้า คน ทุกคนได้รับการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า โดยใช้แบบบันทึกการคัดกรองของนักเรียน แบบบันทึกการตรวจสุขภาพของผู้เรียนรายบุคคล มีการสุ่มตรวจคัดกรองการใช้สารเสพติดโดยการตรวจปัสสาวะจากฝ่ายปกครองที่ว่าการอำเภอและกิจกรรมเยี่ยมบ้าน และจัดทำสรุปข้อมูลนักศึกษารายบุคคล มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในสถานศึกษาให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบในทุกภาคเรียน สกรระดับอำเภอภูซางจัดกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนให้ความรู้ในเรื่องของปัญหายาเสพติดให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายในทุกภาคเรียน เช่น กลุ่มปลอดสารเสพติด มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาความสามารถด้านวิชาการ กีฬาและกิจกรรมต่างๆ สนับสนุนให้เข้าแข่งขันในระดับต่างๆ กลุ่มเสี่ยง ดำเนินการเฝ้าระวัง ดูแล เอาใจใส่ สอดส่องร่วมกับชุมชนและหน่วยงานภาคีเครือข่าย ผู้ปกครอง เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุข กลุ่มติดและกลุ่มค้า ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลช่วยเหลือรักษาและหาอาชีพเสริมเพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์รวมทั้งเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องมีการรายงานผลการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดยาเสพติดในสถานศึกษาให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบด้านที่สามมาตรการด้านการรักษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูซางมีการกำหนดนโยบายของสถานศึกษาเพื่อเป็นกรอบแนวทางในการบำบัดรักษาช่วยเหลือนักศึกษาโดยมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษากำหนดขั้นตอนการดำเนินงานบำบัดรักษามีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อโดยดำเนินการทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขโรงพยาบาลและสถานีตำรวจภูธรภูซางและได้จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์เป็นศูนย์ให้คำปรึกษาแก้ปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดในสถานศึกษาและสกรระดับตำบลทั้งห้าแห่งด้านที่สี่มาตรการด้านการเฝ้าระวังศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูซางมีการให้บริการตู้เสมารักษ์เพื่อรับเรื่องร้องเรียนปัญหาและให้คำปรึกษาปัญหายาเสพติดและอบายมุขประจำสกรระดับตำบลทั้งห้าตำบลโดยมีการประชาสัมพันธ์และเพิ่มช่องทางการติดต่อรับเรื่องร้องเรียนปัญหาให้คำปรึกษาหลากหลายช่องทางเช่นแอปพลิเคชัน Smart ภูซางเพจ Facebook ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูซางเพจ Facebook สกรระดับตำบลเพจ Facebook ห้องสมุดประชาชนอำเภอภูซางและ ไลน์ Open Chat สกรระดับตำบลภูซางเป็นต้นและได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ในสถานศึกษามีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานตามแผนผังขั้นตอนการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ทำการบันทึกการรับเรื่องให้คำปรึกษาต่างๆและรายงานผลการดำเนินงานแก้ไขปัญหาเรื่องดังกล่าวตามแบบบันทึกรับเรื่องปัญหายาเสพติดเสนอต่อผู้บริหารสถานศึกษานอกจากนี้ได้มีการดำเนินงานจัดตั้งชมรมเสมารักษ์ป้องกันปัญหายาเสพติดภายใต้กิจกรรม To be number one เพื่อเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดซึ่งมีสมาชิกจำนวน ห้าสิบ คนมีการอบรมและดำเนินกิจกรรมให้ความรู้แก่สมาชิกชมรมเสมารักษ์ป้องกันปัญหายาเสพติดภายใต้กิจกรรม To be number one เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดทางช่องทางออนไลน์เพื่อเป็นการให้ความรู้แก่สมาชิกชมรมเสมารักษ์ป้องกันปัญหายาเสพติดภายใต้กิจกรรม To be number one และรับเกียรติบัตรปฏิญาณตนในรูปแบบออนไลน์นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมโฮมรูมซึ่งสกรระดับตำบลทั้งห้าตำบลได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเพิ่มโอกาสในการพบปะพูดคุยระหว่างครูที่ปรึกษากับนักศึกษาและในกลุ่มเพื่อนนักศึกษาด้วยกันมีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนโครงการพัฒนาผู้เรียนเสริมสร้างความปลอดภัยห่างไกลยาเสพติดในสถานศึกษาโครงการพัฒนาผู้เรียนส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมสร้างภูมิคุ้มกันต่อต้านยาเสพติดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านช่องทางออนไลน์กิจกรรม To be number one คอยแนะแนวพูดคุยให้กำลังใจรับฟังปัญหาของนักศึกษากลุ่มเสี่ยงเน้นการเสริมแรงบวกปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมและมี ไลน์ Group Open Chat ช่องทางการติดต่อสื่อสารให้คำปรึกษานักศึกษาในรูปแบบออนไลน์หลังจากดำเนินกิจกรรมสกรระดับอำเภอภูซางได้จัดทำแบบบันทึกกิจกรรมในรูปแบบรูปเล่ม แบบบันทึกสรุปผลการดำเนินการห้องเรียนสีขาว สกรระดับตำบลทั้ง ห้า แห่ง เพื่อสรุปผลการดำเนินงาน เพื่อรายงานให้ผู้บริหารทราบ ด้านที่ ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูซาง มีการกำหนดนโยบาย โดยดำเนินการตามประกาศนโยบายกระทรวงศึกษาธิการเรื่อง นโยบายการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา กำหนดยุทธศาสตร์และแผนงานโครงการ ระบุวิสัยทัศน์พันธกิจเป้าประสงค์ไว้ในแผนปฏิบัติการ นอกจากนี้ยังได้แต่งตั้งคณะทำงานและจัดให้มีห้องปฏิบัติงานจำนวน หก ห้องได้แก่ สกรระดับอำเภอภูซาง และสกรระดับตำบลทั้ง ห้า แห่ง ได้มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ เพื่อร่วมมือในการดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขจำนวน หก แห่งได้แก่ สาธารณสุขอำเภอภูซาง สถานีตำรวจภูธรภูซาง คณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา ชุดพัฒนาสัมพันธ์มวลชนที่ สามสองหนึ่งหก กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สาม ส่วนแยก สอง ที่ว่าการอำเภอภูซาง และเทศบาลตำบลสบบง และยังมีการจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายเช่น ร่วมกับสาธารณสุขอำเภอภูซาง จัดกิจกรรมการตรวจคัดกรองค้นหาสารเสพติดให้กับคณะครูบุคลากรในสังกัดและนักศึกษา ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรภูซางเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่นักศึกษา เรื่องยาเสพติดให้โทษและการจับกุมผู้ที่กระทำผิดกฎหมายทั้งผู้ค้าและผู้เสพเนื่องในวันยาเสพติดโลก ร่วมกับที่ว่าการปกครองอำเภอภูซางในการคัดกรองค้นหายาเสพติดและเป็นวิทยากรให้ความรู้เรื่องสารเสพติดให้โทษและโทษของผู้กระทำผิดสารเสพติดชนิดนั้นๆ กับชุดสัมพันธ์มวลชนที่ สามสองหนึ่งหก ในการจัดโครงการพัฒนาผู้เรียนสถานศึกษาปลอดภัยห่างไกลยาเสพติดและร่วมกับเทศบาลตำบลสบบงเพื่อให้ความรู้เรื่องการฟื้นฟูพัฒนาคุณภาพชีวิตเพื่อไม่ให้กลับไปสู่วงจรยาเสพติดและการแพร่ระบาดของยาเสพติดและไม่ให้เกิดผู้แพร่ระบาดรายใหม่แก่นักศึกษานอกจากนี้ สกรระดับอำเภอภูซางยังมีการกำกับติดตามประมวลผลและรายงานผลการดำเนินงานตั้งแต่จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศภายในสถานศึกษากำหนดปฏิทินการกำกับติดตามห้องเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขมีการบันทึกการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงานให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบอย่างต่อเนื่องกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูซางมีโครงการจัดสภาพแวดล้อมและการบริการส่งเสริมให้แก่นักศึกษาพัฒนาเต็มศักยภาพโดยจัดกิจกรรมปรับปรุงแหล่งการเรียนรู้กิจกรรมพัฒนาอาคารสถานที่สิ่งแวดล้อมเพื่อให้นักศึกษาปลอดภัยไม่มีมุมอับมีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนเพื่อคัดกรองและแยกกลุ่มเสี่ยงโดยประสานงานกับผู้ปกครองเพื่อนครูรวมทั้งผู้ปกครองเครือข่ายและสมาคมศิษย์เก่ากรรมการสถานศึกษาช่วยประสานงานกับหน่วยงานต่างๆและมีการแต่งตั้งทีมแกนนำห้องเรียนสีขาวทั้งสี่ฝ่ายในสกรระดับตำบลทั้งห้าแห่งได้แก่ สกรระดับตำบลทุ่งกล้วย สกรระดับตำบลเชียงแรง สกรระดับตำบลภูซาง สกรระดับตำบลสบบง และสกรระดับตำบลป่าสัก รางวัลผลงานดีเด่นด้านบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า แอลกอฮอล์ ยาเสพติดและอบายมุข ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูซาง ได้รับการยกย่องผลงานที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ทำให้ครู บุคลากรทางการศึกษาและนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูซาง ได้รับรางวัลและผลงานการดำเนินงานโครงการดังนี้ ด้านสถานศึกษา ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับเกียรติบัตรรางวัล ชุมชน องค์กร และอำเภอคุณธรรม ที่มีผลการประเมินระดับคุณธรรมต้นแบบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับเกียรติบัตรกิจกรรมสร้างการรับรู้เกี่ยวกับยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านสื่อออนไลน์ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice นวัตกรรมห้องเรียนสีขาวออนไลน์ Smart ภูซาง ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูซาง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูซาง ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางด้านชาติพันธุ์ มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศลาวระหว่างเมืองคอบแขวงชัยบุรี และมีด่านการค้าถาวรบ้านฮวก ตำบลภูซาง จึงมีความเสี่ยงที่จะมีการขนย้ายยาเสพติดเข้าสู่พื้นที่ ดังนั้น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูซาง จึงได้ตระหนักและเห็นถึงความสำคัญของการขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข จึงได้มีการพัฒนานวัตกรรม หรือการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ขึ้นมาโดยใช้บริบทของสถานศึกษาในการพัฒนาโดยมุ่งเน้นกระบวนการให้เกิดผลลัพธ์ต่อผู้เรียนครูและสถานศึกษาโดยพัฒนานวัตกรรมห้องเรียนสีขาวออนไลน์ในการรวบรวม สื่อการเรียนรู้ ใบงาน ให้กับผู้เรียนได้เรียนรู้เรื่องยาเสพติด การดำเนินงานห้องเรียนสีขาว สามารถแจ้งเบาะแสยาเสพติดและอบายมุขผ่านตู้แดงเสมารักษ์ออนไลน์ ซึ่งอยู่ในส่วนของห้องเรียนออนไลน์ในระบบช่วยเหลือผู้เรียนผ่านระบบออนไลน์ Smart ภูซาง จากผลการดำเนินงานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขโดยใช้นวัตกรรมห้องเรียนสีขาวออนไลน์ Smart ภูซาง เกิดผลสำเร็จส่งผลต่อการดำเนินงานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขที่สอดคล้องเป็นไปตามวัตถุประสงค์และเป้าหมาย จนปรากฏเป็นผลงานดีเด่นดังนี้ ส่งผลให้ผู้เรียนของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูซาง มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด สอดคล้องกับวิถีชีวิตใหม่ ที่ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างสะดวก รวดเร็ว ได้ทุกที่ทุกเวลาใช้งานง่าย สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองผ่านระบบออนไลน์ สามารถนำพาตนเอง ครอบครัว ชุมชน และสังคม ให้ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุขได้อย่างเข้มแข็งและยั่งยืน โดยผู้เรียนของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูซางยังเป็นแบบอย่างที่ดี ได้มีโอกาสเป็นตัวแทนของสถานศึกษาเข้าร่วมการแข่งขันวิชาการต่างๆ ในระดับจังหวัดทำให้ผู้เรียนได้ใช้เวลาว่างอย่างเกิดประโยชน์ มีภูมิคุ้มกันทางด้านจิตใจ และรู้จักการแสดงออกเชิงสร้างสรรค์ ส่งผลให้ครูสามารถนำสื่อเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการจัดการเรียนรู้เรื่องยาเสพติดให้กับผู้เรียนได้อย่างเหมาะสม ช่วยแก้ปัญหาต่างๆของผู้เรียน สามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างโอกาสการเรียนรู้ที่หลากหลาย ครูเป็นผู้อำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เรียนได้จัดการเรียนรู้ด้วยตนเอง ผ่านนวัตกรรมห้องเรียนสีขาวออนไลน์ สมาร์ทภูซาง ควบคู่กับการเรียนแบบพบกลุ่มตามปกติ ส่งผลให้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูซาง สามารถขับเคลื่อนกิจกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขใช้นวัตกรรมที่ทันสมัยใช้ในการดำเนินกิจกรรม ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัล การยกย่องเชิดชูในระดับต่างๆ ได้รับการยอมรับจากภาคีเครือข่าย โดยได้มีการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อร่วมกันดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งหมดนี้เป็นการสรุปผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า ด้าน และผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice การดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูซาง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินผล การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาประเมินและให้คำแนะนำ ขอน้อมรับทุกคำแนะนำเพื่อนำไปพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ขอบคุณค่ะ